ถ้าสูงจะเป็นสีแดงแบบนี้ ถ้าต่ำลงมาจะเป็นสีเหลือง ถ้าปกติจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะสำหรับเครื่องวัดความดันโลหิต รุ่นนี้เสียงอ่านภาษาไทยแล้วก็แสดงแสงสีให้ด้วยนะครับว่าปกติผิดปกติหรือว่าสูงหรือไม่
ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัว
นี่
หรือค่าบนของคุณ คือ
นี่อ่านไทยด้วยนะท่านผู้ชมอ่านไทยด้วย
หนึ่งร้อย ยี่สิบเก้ามิลลิเมตรประหลอด ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัว หรือค่าล่างของคุณ คือ เก้าสิบเก้ามิลลิเมตรประหลอด อัตราการเต้นของหัวใจต่อนาทีของคุณ แปดสิบหนึ่ง คือ เสร็จสิ้นการวัดความดันโลหิตแล้วค่ะ ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก ผลการวัดความดันโลหิตของคุณ สูงค่ะ หากค่าความดันโลหิตของคุณในระดับสูงหรือต่ำ
นี่ ท่านผู้ชมก็คือเริ่มสูงนะฮะเพราะว่าเก้าสิบเก้าตัวล่างนะครับผม
กรุณาพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพ
โอเคถ้าหากว่าเขาบอกว่าสูงหลายครั้งแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ต่อนะ
ความปลอดภัยค่ะ ขอบคุณสำหรับการใช้งานค่ะ
ตัวนี้เป็นเครื่องวัดความดันโลหิตที่อ่านเสียงไทยได้และแสดงแสงสีว่าปกติสีเขียวนะครับเริ่มสูงสีเหลืองและถ้าสูงก็จะเป็นสีแดงสำหรับความดันโลหิตที่วัดได้นะครับผมเสียงอ่านภาษาไทยมีให้ครบเซตเลยครับตัวนี้ราคาไม่แพงนะผู้ชมราคาไม่แพงนะครับสามารถสั่งซื้อกันได้ที่ตะกร้าในทิปรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่แนะนำอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียววัดค่าได้ใกล้เคียงกับโรงพยาบาลนะครับ
ขอให้คุณ มีสุขภาพที่ดีนะคะ